แต่ว่าสมัยก่อนที่เป็นโรงไม้ทาง เอ่อ ก็จะมีสองชั้นนะคะ ก็จะเป็นสถานที่เอ่อคือให้เขาเช่านะคะ สร้างให้เขาเช่าก่อน แล้วก็มีสายหนังเขาจะมาขายหนังให้กับ
แต่ก่อนเตะเอียวใช่ไหม
ใช่ เป็นเจ้าแรกที่ที่ทำโรงหนังเก่าแห่งนี้ก่อน
ครับ
แล้ว
เป็นไม้ใช่ไหมครับเป็นไม้
เป็นไม้ค่ะเป็นไม้ แล้วแล้วหลังจากนั้นมาพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง ถึง สิบสาม นี่พอ โรงหนังสร้างเป็นเป็นเป็นปูนค่ะเป็นปูน ก็ได้แบบจาก โรงภาพยนตร์เฉลิมพันธ์ที่เตาปูนที่กรุงเทพ
แล้วพอเป็นอาคารปูนตอนนี้เราใช้งานถึงปีไหนครับ
ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ
นอกนอกจากเป็นโรงหนังเป็นโรงหนังแล้วเอ่อยังเป็นโรงลิเก
หลังหลังจากที่เขาเขาเขาเช่าเอ่อเลิกเช่าแล้วก็มีลิเกเข้ามาก็จะมาขอขอเช่าเป็น
เราก็ให้เขาเช่าโรง
ใช่ใช่เขาก็จะมา
สนามบอลด้วย
อ๋อมีมีด้วย
เป็นแสดงว่าตอนนี้เป็นเป็นศูนย์รวมความบันเทิงทุกอย่างของวัยรุ่นสมัยนั้นเลยใช่ไหมครับ
อ๋อเป็นสนามบอลด้วย
อ่าค่ะ
ระบบหนังเมื่อก่อนเป็นระบบไหนครับ
ขายฟิล์ม
ขายฟิล์มหรือภาคเอาบอก
เป็นฟิล์ม
เหมือนหนังกลาง
ภาค
แม่นค่ะก็
แปลง
ภาคเท่านั้น
เป็นหนัง
หนังกลางแปลง
ใช่ไหมครับ
ภาพ
ฟิล์มหมุน
ภาคภาคสด
ภาพสดเลย
ภาคสดเลย
หมุน
หลัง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 มีเสียงในฟิล์มมาบ้าง ช่วงที่มีเสียงในฟิล์มมาใหม่ก็จะตื่นเต้น
แล้วแล้วแล้วระบบระบบหมายถึงว่าระบบที่เป็นระบบเสียงพากย์คนพากย์กัน
ก็มี
ภาคกับผู้เฒ่าในบ้าน
มีในท้องถิ่นเราก็มี
ลองที่เราเยอะ
อย่างอย่างเมื่อก่อนหลัง ข้างหลังนี่ก็มีบ้านก็มี เป็นนักพากย์ชื่อแม่ต้อยสามีชื่อธีรพรก็เป็นนักพากย์ถ้าหนังฟอร์มใหญ่ก็จะมีนักพากย์ที่จำได้โกนจนาถอย่างเงี้ย
เรามาเลยเด้
อันนี้คือเขาจะมากันหนัง
เขาจะมา
จะมากับสายหนัง
มากับสายหนัง
หิ้วหนังมาด้วยเลยหิ้วหนังมา
หิ้วฟิล์มเขาจะ
หิ้วหนังมาเลย
หิ้วฟิล์มมา
หิ้วฟิล์มมาส่ง
เป็นกระเป๋าหนังอ่ะ
เป็นกระเป๋าหนังคุณเด้เป็นกระเป๋ามีฟิล์ม
เอาหนังสี่เหลี่ยมหิ้วมา
น่ะ
หนัง
ยังยังพอจะมีคนพากย์ที่ยังพอหลงเหลืออยู่ไหมครับที่ยัง
ไม่
บ่มี
ไม่ได้
น่านะ
ตายหมดแล้วเด้ล่ะ
ตอนมีอายุก็ต้องแปดเก้าสิบปีแล้วนะถ้าอยู่